ย่อๆของนักมวยทั้งคู่คุณชาญชัยครับเชิญครับ
ครับฝ่ายแดงนี่คือมรกตส.ธรรมรังสีนี่ก็เป็นเด็ก อยู่เกิดที่อำเภอปักช่องนะจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันนี้ก็อายุ ยี่สิบสอง ปีนะปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบสอง ปี ฟอร์มการชกของมรกตในครั้งสุดท้ายเนี่ยแพ้คะแนนขนุนเพชรจอนนี่ยิมนะแล้วมาเช้านี้ก็มาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์พอดีเลยนี่คือฝ่ายทางด้านมรกตส.ธรรมรังสีนะอาวุธที่ถนัดของเขาก็เป็นมวยประเภทอาวุธมวยไทยนี่ครบเครื่องเลยนะครบเครื่องมีทุกลูกเลย ส่วนคู่ชกของเขานี่คือชายน้อยศิษย์ชุนทองนะฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของพระหัตถ์เล็กมาเช้าก็มาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เท่ากันเลยนะฟอร์มสุดท้ายของทางด้านชายน้อยนี่ก็สุดท้ายนี่แพ้แตกทางตะคอเล็กเดชรัตไปในยกที่สี่นะก็เป็นนักมวยซ้ายที่มีอาวุธแข้งซ้ายเนี่ยประจำตัวของเขานะก็ให้แฟนๆติดตามชมต่อไป
ครับยกที่หนึ่งนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับชายน้อยศิษย์ชุนทองเป็นมวยซ้ายกาดเอาขวาออก ตรงข้ามกับ มรกตส.ธรรมรังสีเป็นมวยขวามรกตเตะขวาไปแล้วที่ต้นแขน ชายน้อยเตะซ้ายวืดไป ยกที่หนึ่งนะครับเป็นการถ่ายทอดสดศิลปะมวยไทยนายขนมต้มโดยททบห้าจากสนามมวยเวทีลุมพินี วันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ วันเลือกตั้งวันประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งแปดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นไปเลือกตั้งกันนะครับวันพรุ่งนี้ มรกตเตะขวาพับใน ตาจ้องตาชายน้อยเตะซ้ายมาทีหนึ่ง รัวหมัดเลยครับมรกต ติดที่การของชายน้อยชายน้อยยิ้ม ถีบซ้ายเบาๆ บรรยากาศภายในสนามขณะนี้แน่นขนาดไปหมดทั้งสี่ด้านเช่นเคยนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นรายการพิเศษ มรกตเตะขวาพับในอีก ชายน้อยเตะขา ชายน้อยถีบซ้ายยันไว้ที่หน้าท้อง มรกตยับซ้ายนะครับถูกแข้งซ้ายของชายน้อยเข้า มรกตเตะขาอีกทีนึงเตะขวาลำตัวยับขวาที่หน้า ชายน้อยเตะซ้ายวืดอีก มรกตเตะขวาลำตัวเสียงดังปักทีเดียวชายน้อยยืน โยนแข้ง ถีบไม่โดน มรกตฟันศอกขวาติดที่กาด รูปร่างเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ
ชายน้อยนั้นเป็นมวยที่มาหน่วยก้านไม่เลวนะครับขึ้นชั้นมาส่วนทางด้านมรกตนั้นเรียกว่ากระดูกนี่แข็งปังทีเดียวครับ
ซ้าย ครับ
วันนี้ครับมวยเก่ากับมวยดาวรุ่งขึ้นมานี่จะ เบียดเสื้อว่าเสียดสีกันได้หรือเปล่าครับ
ชายน้อยวางแข้งซ้ายสวยนะครับถีบยันไปอีกทีหนึ่ง มรกตขยับเข้าหาอยู่ตลอด ชายน้อยเตะสลับมัดขวาเข้าที่หน้าเตะขวาวัดไป ชายน้อยคืนแข้งซ้ายมา
แข้งซ้ายน่ากลัวนะครับสำหรับชายน้อย
มรกตขยับเข้าหา ฟันศอกขวาเต็มเหนียวทีเดียวเฉียดกกหูไปนิดนึง มรกตขยับเข้าหาอยู่ตลอดเบียดเข้าหาอยู่ตลอดต่อยขวาที่หน้าหมดยกที่หนึ่ง ระวังมรกตส.ธรรมรังสีฝ่ายแดงน้ำหนักร้อยสิบเอ็ดปอนด์ ฝ่ายแดงส่วนฝ่ายน้ำเงินคือชายน้อยศิษย์ชุนทองนะครับน้ำหนักเท่ากันร้อยสิบเอ็ดปอนด์ศิลปะมวยไทยในขนมต้ม ถ่ายทอดสด จากลุมพินีนะครับ ทั้งคู่ปักหลักกันกลางเวทีเลยทีเดียวมรกตเขี่ยขามาทีนึง ชายน้อยเตะซ้ายเข้าที่ลำตัว มรกตสาวมาเตะขวาลำตัวอีก ชายน้อยเตะซ้าย สวิงขวาถูกมรกตเตะขวาลำตัว ชายน้อยเตะซ้าย มรกตเดินเข้าหา ดาวรุ่งรุ่นใหม่ อย่างชายน้อยศิษย์ชุนทองจัดจ้านจัดด้านมรกตไหวหรือไม่นะครับ สักครู่คงรู้กันนะครับ
มรกตนั้นเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ เรียกว่าหมัดเท้าเข่าศอกนี่ได้ตลอดเวลาแล้วก็เคยเจอมาแล้วครับมากมายทีเดียวเสือสิงห์กระทิงแรดนี่ปราบมาแล้วหมดทั้งนั้น
ชายน้อยตีเข่าไปแล้วสองสามลูก มรกตทิ่มเข่าเข้าบ้าง เตะขวาลำตัว ชายน้อยขึ้นแข้งซ้ายมา มรกตเข้าไปบดเข้าไปจับคอดื้อๆเลยนะครับ แย่งกันสอดอยู่ มรกตเดินเข้าหา ตีเข่าซ้ายลำตัว มรกตเบียดเข้าหาอีก ชายน้อยวางแข้งซ้ายมรกตตีเข่าซ้ายลำตัว มรกตตีเข่าขวาชายน้อยเตะซ้ายลำตัว สวิงขวาที่กกหูถูกมรกตเตะขวาลำตัว ชายน้อยต่อยซ้ายที่กกหู ตีเข่าขวาลำตัว แย่งกันสอดในนะครับมรกตสาวหมัด เตะซ้ายอัดเข้าไปอีก ชายน้อยโยนเข่าขวาถูกมรกตเตะขวาลำตัว ชายน้อยฟันศอกซ้ายเดี๋ยวคงมีการแตกนะครับ
ครับเดี๋ยวทั้งแอนตาซินทั้งเอ็มร้อยนี่ได้จ่ายแน่ๆครับ
รอแจกอยู่แล้ว ลุยเข่ากันแล้วตอนนี้ครับ ชายน้อยต่อยซ้ายที่กกหู มรกตเตะขา ทั้งคู่ต่อยกันชิดๆนะครับไม่มีห่างกันเลยทีเดียว
โอ้แต่ว่าผมว่ามรกตนี่แกพยายามที่จะวัดใจชายน้อยนะครับเดินเข้าหาตลอดทีเดียวมวยที่มีประสบการณ์เก่ากึกครับไม่กลัวอาวุธคู่ต่อสู้ครับ ถ้าเผื่อว่าชายน้อยจะถอดใจไหมอาวุธนั้นสู้ได้ครับตอนนี้วัดใจกันแล้ว อืมมรกตฟันศอกอีกทีหนึ่งแทงเข่าเข้าไปมาเต็มๆทีเดียวครับ
มรกตเบียดตลอดนะครับ
โอ้
มรกตเบียดเข้าหาอยู่ตลอด หมดยกที่สอง
มาชมกันในยกที่สามครับท่านผู้ชมฝ่ายแดงนั้นมรกตส.ธรรมรังสีฝ่ายน้ำเงินก็คือชายน้อยศิษย์ชุนทองครับคุณสุดพงษ์เชิญครับ
ครับยกที่สามนะครับ เหมือนเดิมนะครับมรกตพยายามเบียดเข้าหาอยู่ตลอดชายน้อยเตะซ้ายลำตัว มรกตเวียงมาเตะซ้ายก็อีก ชายน้อยเตะซ้ายลำตัวเต็มแข้งทีเดียว มรกตตีเข่าขวาไม่โดน มรกตเตะขวา ชายน้อยคืนแข้งซ้ายมาเต็มแข้งอีก มรกตเดินเข้าหา ชายน้อยเตะซ้ายมา มรกตดักจังหวะเตะขวาลำตัว ชายน้อยตีเข่าขวามรกตเตะขวาลำตัว ชายน้อยเตะซ้ายเอาเข่าซ้ายกันไว้ มรกตเตะขวาไม่ถนัด มรกตเตะขวาลำตัว ชายน้อยขืนแข้งซ้ายมรกตเตะขวา กาดจดมวยกันใกล้ๆนะครับ ชายน้อยศิษย์ชุนทองเตะซ้ายติดที่แข้งบางของมรกตมรกตเตะขวาลำตัว ชายน้อยเตะซ้าย มรกตเตะขวาคนละข้างนะครับ เข้าหนักๆด้วยกันทั้งคู่ มรกตเตะซ้าย เข้าขวาคอดื้อๆนะครับมรกตเตะขวาไม่ได้ มรกตเตะขวาที่แข้งติดที่แข้งบัง ชายน้อยเตะซ้ายเข้าลำตัวถีบขวายันไว้ ชายน้อยเตะซ้ายติดที่แข้งบางอีก มรกตตีเข่าซ้ายลำตัวเอา ถูกชายน้อยเตะซ้ายลำตัว ถีบขวายันไว้ มรกตเตะขวาต่อยขวาที่หน้าชายน้อยต่อยซ้ายเตะซ้าย คนละข้างนะครับมรกตเตะต่อยขวา ต่อยขวาที่กกหูเตะขวาลำตัวชายน้อยคืนแข้งซ้ายมา กดมวยกันใกล้ๆนะครับ มรกตโยนเข่าขวาชายน้อยเตะซ้ายลำตัว มรกตโยนเข่าขวาลำตัว ชายน้อยเตะซ้ายเต็มแข้ง มรกตเอาหมัดขวายันไว้ที่หน้าถูกชายน้อยต่อยซ้ายเตะซ้ายที่หน้า แข้งคนละข้างนะครับขวากับซ้ายมรกตตีเข่าขวา ชายน้อยตีเข่าซ้ายลำตัวมรกตตีเข่าขวายกเข่าขวาบังไว้ มรกต เอาหมัดยันไว้โยนเข่าซ้าย ชายน้อยสู้นะครับไม่ทีไม่หนี โยนเข่าซ้ายดักไว้ ชายน้อยเตะซ้ายลำตัวมรกตเตะขวา ชายน้อยเตะซ้ายลำตัวเตะซ้ายที่ติดที่แข้งบางมรกตเตะขวาลำตัว หมดยกที่สาม
ทางด้านมรกตเองนั้นอดีตแชมเปี้ยนนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่ายังมีศักดิ์ศรีเหลืออยู่เยอะแยะทีเดียวครับ
ยกที่สี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ยกที่ ยกที่สี่ครับ
หลังจากชายน้อยศิษย์ชุนทองสู้ยิบตานะครับไม่มีถอยสาดแข้งเรา โยนเข่าเข้าหากันอยู่ตลอด มรกตส.ธรรมรังสีฝ่ายแดงชายน้อยศิษย์ชุนทองฝ่ายน้ำเงิน กรรมการผู้ตัดสินบนเวทีกรรมการเลิศศิลป์ธรรมนิยม ชายน้อยวางแข้งซ้าย เป็นนักมวยที่วางแข้งซ้ายได้สวยนะครับเตะซ้ายไปอีกแล้ว
แต่ว่าแข้งขวาของมรกตก็ออกมาหนักๆนะครับเข้าเป้ามี
ทั้งคู่สาดแข้งเข้าหากันกลางเวทีไม่มีใครหนีใคร ชายน้อย เป็นมวยซ้ายนะครับ ยับขวากวนไว้เตะซ้ายติดที่แข้งบางของมรกต ถีบซ้ายยันไว้ที่หน้าท้องอีกทีนึง มรกตเตะขวาลำตัว ชายน้อยหมัดซ้ายยันไว้ เตะซ้ายเลย มรกตเอาหมัดทิ่มหน้าไว้ ยกที่สี่นะครับ
ฝ่ายแดงนั้นเป็นอดีตแชมเปี้ยนของเวทีลุมพินีครับมาวันนี้ฟิตซ้อมมาดีนิ่งเหลือเกินครับ
วางแข้งได้สวยนะครับทั้งคู่ ชายน้อยเตะซ้ายเฉียดไป รางวัลดูเดือดจาก เอ็ม ร้อยนะครับ ยังมีเช่นเคย ทั้งคู่วางแข้งกันถูกด้วยกันทั้งคู่โดนหนักๆด้วยกันทั้งคู่ ชายน้อยเตะซ้าย มรกตเตะขวาไม่โดน
นี่ก็คือศิลปะมวยไทยในขนมต้มครับท่านผู้ชม
ไม่มีการกอดการปล้ำนะครับ วางแข้งสวยๆทั้งนั้น มรกตเตะขวาลำตัวชายน้อยคืนแข้งขวามา ชายน้อยถีบยันไว้ โยนเข่าซ้าย มรกตเตะขวาลำตัว เตะขวาอีกทีหนึ่ง ชายน้อยเตะซ้ายเข้าที่ลำตัว ชายน้อยเตะซ้ายมรกตเตะขวา ชายน้อยวางแข้งซ้ายถูกมรกตเตะขวาลำตัวดักไว้ถีบยันไว้อีกทีหนึ่ง
ชายน้อยก็ไม่กลัวนะครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาบ้าง
ชายน้อยเตะซ้ายหลุดนะครับถูกมรกตต่อยขวาเตะขวาก็เตรียมตัว เตะขวาอีกทีหนึ่ง เกตดักได้งามๆนะครับมรกตสอธรรมรังสี ชายน้อยหลอกล่อจะเตะไม่เตะ มรกตเตะขวาลำตัว ชายน้อยเตะซ้ายไม่โดน
ชายน้อยต้องเดินเข้าหาแล้วครับแข้งซ้ายดูครับคุณสืบพงศ์ครับเข้าแต่ละดอกนี้
มรกตวางต่อยขวาที่หน้าเตะขวาลำตัวยัดซ้ายปลดยกที่
จะแตกมากน้อยก็ละก็ไม่เป็นไรครับขอให้มีเลือดออกนั้น เอ็มร้อยให้ทันทีครับ สองพัน บาท ก็มามวยคู่นี้ครับจนถึงวินาทีนี้ครับท่านผู้ชมครับ บรรดาแฟนๆนี่ยังแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายครับ
แต่ยกสี่นี่ฝ่ายน้ำเงินทำท่าจะหลงนะครับทำท่าจะหลงหลงทาง
ออกครับออกอาวุธไปหลวมๆนี่ก็เจอลูกโต้กลับมาของมรกตหลายดอกทีเดียวเอามาดูยกห้ากันครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับ ชายน้อยเดินเข้าหาบ้างแล้ว วางแข้งซ้ายไปทีหนึ่งมรกตเตะขวาต้นแขน ชายน้อยเตะซ้ายลำตัว มรกตแกดักเอาจังหวะเจ็บๆ ชายน้อยเตะขา มรกตเตะขวาลำตัวถีบขวาไว้ยันไว้ทีหนึ่ง เป็นการถ่ายทอดสดๆนะครับศิลปะมวยไทยในขนมต้มจากสนามมวยเวทีลุมพินีโดยททบห้านะครับ มรกตสาวหมัดแล้วชายน้อย ชายน้อยเตะซ้ายโยนเข่าซ้ายทีหนึ่ง ตีเข่าซ้ายลำตัว มรกต ผลักออกไป ชายน้อยเตะซ้าย เตะซ้ายทีหนึ่ง ชายน้อยเข้าไปมรกตสาวหมัดแล้วเตะขวาลำตัว ชายน้อยวางแข้งซ้ายต่อยขวาที่กกหูวางแข้งซ้ายทีหนึ่งเตะซ้ายครั้งไม่โดนมรกตต่อยขวาที่หน้า
ชายน้อยต้องเร่งเครื่องแล้วนะครับ ต้องเดินบี้อย่างเดียวส่วนทางด้านมรกตนั้นจะอาศัยประกาศความเก่านี่ประคองตัวไปได้หรือเปล่า ยกสุดท้ายแล้วนะครับ
แกเดินดุดันจริงๆนะครับชายน้อย มรกตวางแข้งขวาถีบขวายันไว้ที่ท้อง ชายน้อยเดินเข้าหา
แล้ว แต่ว่าถอยอย่างมรกตนั้นถอยแล้วออกอาวุธนะครับตีเข่านี่เห็นไหม
มรกตแย็บซ้ายที่หน้า เข้ามาถึงกลางยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว ชายน้อยเตะซ้ายไม่โดน ต่างคนสาวหมัดกัน ชายน้อยต่อยซ้ายไม่ถึง สวิงขวาที่หน้าท้องก็ไม่ได้ มรกตถีบยันไว้ ชายน้อยต่อยซ้ายคล่อมหัวไปมรกตดึงมาตีเข่า แล้วผลักออกไป มรกตเย็บ ซ้าย กวนไว้ ถีบขวายันไว้ที่หน้าท้องปีกลองเชิดแล้วมรกตถีบถึงหน้าเลยทีเดียว
ก็ต้องชื่นชมนะครับชายน้อยนี่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆไม่ย่อท้อเลยทีเดียวครับ
มรกตเตะขวาไม่ถึง ชายน้อย เดินเข้าหานะครับปล่อยปล่อยซ้ายที่หน้า สวิงขวาที่โหนกแก้มถูกมรกตเตะซ้ายเตะขวาเข้าที่ลำตัวต่อยขวาที่หน้า
โดนโดนฮุกฮุกขวาเข้าไปแล้วมรกต แต่ว่ายังไม่เป็นไร
ชายน้อยต่อยซ้ายนะครับที่ท้องไม่โดนถูกแข้งขวาดักไว้ มรกต
เป็นอดีตแชมเปี้ยนของเวทีลุมพินีนะครับมรกตส.ธรรมรังสีฝีไม้ลายมือนี่ยังแพรวๆเหลือเกิน
หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายกรรมการเลิศศิลป์ธรรมนิยมนะครับรวมคะแนนที่มุมของตัวเอง แล้วไปรับใบให้คะแนนจากกรรมการอุดมดีกระจ่าง มาจากรับสีพันโทนวรัตน์ ผลการตัดสินปรากฏว่าฝ่ายแดงครับมรกตโสธรรมรังสีฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน